เอาครับมาดูในครึ่งเวลาหลังครับ เป็นฝั่งทางด้านเมียยูไนเต็ดครับขึ้นนำเพื่อนพัชระอยู่ที่สกอร์2-0ครับ
เตรียมเตรียมเตรียม
เป็นการทักทายนะครับ ครึ่งเวลาหลังเริ่มขึ้นแล้ว บอลอยู่ที่เมียยูไนเต็ดยังเซตบอลเล่นที่แดนกลางเอาโดนตัดได้เพื่อนพัชระว่าไงลูกนี้ ยังติดขาติดแข้งอยู่นะครับ 2-1มาเมื่อไหร่เลยสนุกแน่ครับแน่นอนครับผม ยัง
ขยับมาขยับมาขยับมา
ทุ่มบอลกับพื้นได้ดีนะครับทีมเมียยูไนเต็ดนะครับจังหวะนี้ทำไง
นั่นระยะ เตรียมตัวเอิ้น
ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามกลับคืนมาที่แดนกลาง
เตรียมตัวว่างนั่นน่ะระยะเปลี่ยนระยะเปลี่ยน
ดูครับบอลของ ตัวตรงนี้
ขึ้นลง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 
โดนตัดบอลไปแล้วเพื่อนพัชระช้านิดนึงนะตีกว้างไว้นิดนึงนะทางด้านซ้าย
นั่นแหละหันหลังให้เส้นหันหลังให้เส้นหันหลังให้เส้น
ทางด้านซ้าย เอาสกัดขวาตรงนี้โอ้โห
ดีดีดี
นิดเดียวครับนิดเดียว
ดักเอาดักเอาจะได้แล้วน่ะ
เปิดบอลยาวขึ้นมาตรงนี้ สกัดตัวได้ครับเมียยูไนเต็ดคู่นี้เนี่ยถ้าใครชนะไปเล่นรอบรองชนะเลิศเจอกับใครครับเจอกับทีมระดับสูงอะคาเดมี่นะครับ
เข้า เข้าเข้า
โอ้โห เรียกว่ามีแต่ยอดทีมทั้งนั้นนะครับโอ้โหดาวเลยครับ เกือบนะครับลูกนี้เกือบตรงกรอบนะครับ เพื่อนพัชรายังพยายามบุกนะครับเพื่อที่แทนสกอร์คือสนุกกันทุกคู่ครับรอบน็อกเอาท์ครับ คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปนะครับผม ที่เป็นสายบี
รถมารถ
เทลงจูเนียร์นะครับพบกับที่สองสายเอเอกลักษณ์ ให้ทั้งสองทีมนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับ
ดูคนดูคน เข้าดิ
สุดบอลเล่นครับเพื่อนพัชระเพื่อนพัชระส่งบอลใกล้ๆ
นั่นได้แล้วน่ะ
ไม่ผ่านลูกนี้โอ้โหสกัดออกไป สู้ครับเพื่อนพัชระก็สู้ครับ ไปนะครับลูก
สั่นเลยสั่นเลย
เมียยูไนเต็ดลูกนี้โอ้โห
อือหือ
อย่างเดียวครับกองหลังของเพื่อนพัชระ
รถเรียกรถ เอิ้น เอิ้นเร็ว
โอ้โหครับ
เรียกลูกเรียกนี่เนี่ย ตามไปตามไปช่วยตามไปช่วยตามไปช่วย รถเห็นไหมนนว่างเพื่อนว่างนั่น
บอลอยู่ที่เมียยูไนเต็ด
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
ลูกนี้ใช้ความสามารถเฉพาะตัว
ขยับมาลูกขยับมาขยับมา
เพื่อน
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบนะครับ
ดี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 
skill บอลไม่
มองบอลมองบอลมองบอล
ทุกทีมนะครับสุดยอดครับสุดยอดความสามารถเฉพาะตัวนะครับทีมเวิร์ก
ถอยถอย
ความเข้าใจเกมล้วนๆเลยครับ พัชระเพื่อนพัชระลูกนี้เก็บบอลไม่ได้ทางแดนหน้า
พัชระก็เล่นดีนะครับพัชระดีครับก็สู้ทุกจังหวะนะครับ
ดู ลูกดีครับมีจังหวะจบเหมือนกัน
เอิ้นขึ้นมาเอิ้น
แต่ความเข้าใจเกมส่วนใหญ่เป็นของทางด้านเมียครับดูครับ
ขยับออกขยับออก
ทางกว้างเกมเร็วเกมช้านะครับโอ้โหดูสิครับ
กว้างนะครับ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
หัวลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้นะครับยังอยู่ที่2-0ไม่ไกลนะสองลูกนี้ไม่ไกลของ ลูกแรกมาก่อนนะครับลูกแรกมาก่อนโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้
ดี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 
เป็นการเตะจากเส้นประตูนะครับ
ถอยถอยถอย
เพื่อนเจ็บนะครับดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย เยี่ยมมากครับน้อง รู้จักขอโทษกันนะครับดูแลกันนะครับในสนามครับ พอจบเกมแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ
มีแต่เพื่อนกันทั้งนั้นครับ
ดูตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะ ดักเอาดักเอาดักเอา
บอลตกอยู่ที่แดนกลาง แดนกลางทำยังไงเอ่ย ยังสู้กันอยู่ที่แดนกลางครับ เพื่อนพัชระตวัดเข้ามาแดนกลางดูบอลลง เล่นกับพื้นลูกนี้โอ้โหเอาตัวรอดได้ดีมากครับ ฝากมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายทำไงต่อ เสียบอลให้กับเมียยูไนเต็ด
ดูครับขึ้นเกมมาแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โห
เอิ้นเอิ้นหนีจากของเอิ้นหนีจากเขาดิ
มั่นใจครับความสามารถของเจ้าตัวแต่ละคน
วิ่งไปเรียกเรียก
เมียยูไนเต็ดครับ
เห็นเอิ้นไหม
ดูครับพักบอลคืน
ยิง โอ้ย โอ้ย ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก โอ้ย
โอ้โห กลัวเพื่อนหลง
เอาหน่อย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 
หลงหรือเปล่าครับหลง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขยับหนีขยับหนี
โอ้โหก็ทำจังหวะนี้สวยครับ
ขยับหนีจากเขาลูก
ลูกนี้ทำเสียประตูนะครับทีมเมียยูไนเต็ดครับ
ทำไมไม่ยิงข้างขวา
การตั้งเล่นนะครับของทีมเพื่อนพัชราเอฟซี
ไม่ยิงข้างขวา
ตีวัดยาวเข้ามาตรงนี้เป็นยังไง
เอาไหมเอาไหม
ไม่ผ่านนะครับเก็บได้ครับ บอลอยู่ที่แดนกลาง
เขย่ามาดิ เร็วๆเขย่ามาเราได้นะ
ตามเป็นลูกเตะขึ้นมาเอามา
รถเรียกรถ โอ้โหทันหรือเปล่า
เชอะเชอะ
โอ้โห
อ๋อ
ดูบอลดูบอล
สู้ครับสู้ครับเพื่อนพัชระเอฟซีครับสู้อยู่นะครับดูแววตาน้องๆสู้นะครับสู้ทุกคนครับวันนี้เล่นดีนะครับเล่นดีครับเพื่อนพัชระ
เอาวางนี้ก่อนซ้าย
อ้าว ทางโอ้โห
ต่อที่ไม่ได้
นิดเดียวครับเกือบถึง
กองหน้านะครับเกือบได้จบนะครับลูกนี้ ยังเป็นบอลเล่นของเพื่อนพัชระเอฟซี
เอาดู
เรียกเร็วเออเร็ว โอ้โหตาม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 
ไม่ผ่านกองหลังของเพื่อนพัชระ
เอามาแล้ว
เติมครับมาด้านกราบซ้าย
ได้จบไหมจังหวะนี้
ยังล็อก
เราจบไหมครับอีกไม่ได้จบครับ
เอายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ หวนขึ้นมาตรงนี้
โอ้โห
เรียกเออเรียก
ยังอยู่ที่เมียยูไนเต็ดต่อบอลขึ้นมาโอ้โห
พลิกมา สวย
ครับ
ระยะ
ทางโล่งทางสะดวกดู
ไปให้ได้ส่งให้ได้
ที่ตัวของเขา
รัดส่งให้ได้รัด
เติมลูกนี้โอ้โห
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
ผู้รักษาประตู
รัด เอิ้นลงเอิ้น
เอาครับได้โอกาสดีครับจังหวะนี้
ลงก่อน
ยังไม่ได้ครับ เอาเร็วๆครับทางด้านเพื่อนพัชระ
ลงก่อนลงก่อน
ทำลูกตีไข่แตกก่อนครับ มาแล้วครับ ได้จบไหมไม่ได้ครับ
เอิ้นเร็ว
ไปแล้วครับเบียร์ยูไนเต็ด ไปทางด้านกราบซ้าย คืนไปที่แบ็กซ้าย ล็อกหนึ่งจังหวะไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ
เอา ไป
จังหวะนี้ทำไงครับ อ้าว
โอ้โห
โอ้โห ไม่ได้ครับเสียดายครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับมีครับไม่ใช่ไม่มี
เฮ้ย
ด้านเพื่อนพัชระครับ
หัว
โอ้โห เกือบยิงเมียไปแล้วครับ
อย่าให้อย่างนั้นดิอย่าให้อย่างนั้นดิ
ตูยังไม่หลับนะครับ
ลัดลัด
เอาหลุด
เปิดเร็วเปิดเร็ว
ฝั่งกองหน้าของเมียยูไนเต็ด
เปิดหาที่ว่างลูก
3 คน 3-3โอ้โหดูทักษะเลยครับ ดูทักษะโอ้โหธรรมดาครับ
ขึ้นไปเรียกเรียกเร็ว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  ไปดิไปดิไปดิ
ดูความเบียดแย่งกันอยู่ครับยังเบียดแย่งกันอยู่ ยังสู้นะครับ
มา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 เร็วมาเร็ว นั่นได้แล้วนะ
สู้ได้ดีมากครับ คืนบอลมาเบอร์หนึ่งมา
เฮ้ย
เอาแดนกลางนี่เอา
ลงหน่อยลงหน่อย
เสียบอลครับ
ลงหน่อยลูกลงหน่อย
ไปแล้วครับไปแล้วครับหมายเลข9
เข้าเข้าเข้าเฮ้ย
สาวครับ 2-1มาเมื่อไหร่ครับ มันแน่นอนครับผม ขอให้ 2-1 มาก่อน 2-1 มาก่อน
เอิ้นบังให้โกงหน่อยเออโกอยู่โน้นโกอยู่โน้น
ตอนนี้ 2-0 นะครับเมีย FC นำอยู่โอ้ เมียยูไนเต็ดนะครับขออภัยนะครับ
มามามาสายบ้างเนี่ยเรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย เห็นไหมเรียกหน่อยลูกเรียกหน่อยลูกเรียกเรียก
ครับขึ้นมาซ้ายแล้วก็โหดลูกนี้
โอ้ย ต้องให้แล้วนี่ต้องให้แล้วเนี่ย
ผ่านไป
เรียกด้วยเรียกด้วยเพื่อนไม่เห็น
เพื่อนพัชราก็เริ่มเปลี่ยนตัวให้หาประสบการณ์แล้วครับช่วงท้ายเกมครับ
ตามในรถ
หัวขึ้นมาด้านบน กลางเขตได้หรือเปล่ามาตกที่ เมียยูไนเต็ดเซตไปทางด้านซ้าย
มามามาเห็นเพื่อนไหมเห็นเพื่อนไหม
โอ้โห
มามา
ใจเย็นมากครับ เริ่มครองบอลแล้วครับตอนนี้เริ่มฆ่าเวลากินเวลาแล้ว ยังไม่ผ่านลูกนี้ เอาจ่ายบอลพลาดครับลูกนี้โดนตัดบอลโดนตัดบอลทำไมครับเสียเลือดกองหน้า
สวย โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้แอด
ปาดเข้าไปง่ายๆเลยครับลูกนี้เป็น3-0ครับ3-0ครับ
รัดมันเดาแอดซิดอย่างเดียวเว้ย
ยังสู้ได้นะครับยังสู้ได้นะครับเพื่อน พัชระ FC นะครับ ยิงไปลูกนี้ ผ่านเสาออกไปนิดเดียวครับ เซตบอลเล่นที่แดนหลัง โอ้โหครับไล่ไม่ทันครับคู่นี้ ขอเสียง